ไม่มีเลยไม่มีเลยสักคนอ้าวพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย ข้อที่1ยากอีกแล้ว ใช้เวลาคิด1สัปดาห์30บวกด้วย8ใช้เวลาคิด7วัน ตายแล้ว เบาๆหน่อยลูก นี่ถ้ามีสาวนะเขาสาวเขาวิ่งหนีหมดแหละแบบเนี้ย จริงป่ะ น้ำลายกระเด็นใส่หน้าก็หมดเลยอ่ะ ชักช้า ไปข้อที่2เลยนะเอามัวคุย คุยเหรอใครคุยกัน ลอกกันได้ไหมคะ ไม่ได้ ข้อที่2ใช้เวลาคิด2วัน6บวกด้วย6มีใครบอกว่าโถครูจิมมี่ ผมนี่แค่มองปั๊บผมรู้เลยคำตอบ ใครเป็นแบบนี้บ้างยกมือ โอ้มีหลายคนเลยมองปั๊บรู้เลยว่าคำตอบคืออะไร โอ้เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากเอามือลง ต่อไปข้อที่3ทันไหมคะ ใครไม่ทันต้องยกมือบอกคุณครูนะคะว่าครูจิมมี่ขาหนูไม่ทัน อ้าวไปข้อที่3 18บวกด้วย4ข้อนี้ใช้เวลาคิดสัก อะไร5 วัน โอ้ครูจิมมี่ครับผมเนี่ยไม่ถึง1 นาที2 วินาทีปั๊บได้เลยอะโหอะไรจะเก่งขนาดนั้น คุณครูที่เมลมาบอกคุณครูจิมมี่นะคะ กระเป๋า คุณครูลืมเขียนชื่อมา มีอยู่โรงเรียนเดียวนะคะอีกโรงเรียนหนึ่งยังไม่ทราบเหลืออีกโรงเรียนหนึ่งค่ะคุณครู ยังไงก็คุณครูเมลเข้ามาบอกคุณครูจิมมี่นะคะเดี๋ยวจะจัดการส่งไปให้น้องเขาสะพายเท่ๆนะคะ ต่อไปข้อที่4 70ลบด้วย5ข้อนี้ผมใช้เวลาคิดประมาณ1 เดือนครับครูจิมมี่ครับ ตายพอดี1 เดือน เพื่อนเขาไปถึงไหนแล้ว ได้คำตอบยังลูกได้แล้วนะคะอ้าวไปข้อที่5 30ลบด้วย2มาถึงครึ่งทางแล้ว ครูจิมมี่ครับผมขอกลับไปนอนที่บ้าน สักคืนหนึ่งก็ค่อยมาคิดต่อแล้วครับผมว่ามันยากมากเลยอ่ะ เพราะนิ้วผมเนี่ยมันไม่ถึง30รวมนิ้วมือกับนิ้วเท้าก็ยังไม่ถึง30อะครับ มันยากมากเลย นักเรียนว่าคณิตศาสตร์นี้เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันเรา หลายเรื่องไหม เอาตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ต้องดูอะไรคะ มีตัวเลขไหมมีเห็นไหม เอาต่อไปข้อที่6 50บวกด้วย30โอ้ครูจิมมี่ครับ เดือนหนึ่งก็คงจะไม่พอแล้วครับผมขอปีหนึ่งแล้วกันคิดข้อนี้ เตรียมตัวไปสอบตกเลย ดูนาฬิกาก็เกี่ยวกับตัวเลข ขอเงินคุณแม่ไปโรงเรียนเกี่ยวไหมเกี่ยวกับตัวเลขไหม เกี่ยวอีกแล้ว อะไรนะคะ การอะไรนะคะ สมมติมาถึงหน้าโรงเรียนอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง หยิบเงินให้เขา10 บาทข้าวเหนียวหมูปิ้ง สักสมมุติว่าข้าวเหนียว5 บาทหมูปิ้ง3 บาทรวมเป็นเท่าไหร่8 บาท ทอนมาให้เท่าไหร่ เกี่ยวกับตัวเลขไหมอะเกี่ยวอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไปข้อที่7ว้ายข้อนี้อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ถ้าใครคิดข้อนี้ไม่ได้ ให้ไปอยู่อนุบาล และจะไม่ตามกลับมาด้วยอยู่แล้วอยู่เลย ไม่ตาม นั่นแหละให้เป็นเด็กโขงตัวโตกว่าเพื่อน น้องก็เล็กๆเล็กๆตัวเองตัวโตกว่าเพื่อนอ่ะ เขาเรียกเด็กโขง นี่เวลาน้องจามอ่ะน้องจะต้องปิดปาก หาภาชนะมาปิดด้วยนะลูก มีเชื้อโรคนะ รู้ไหมคะเข้าใจไหม ต่อไปข้อที่8ว้าว อีกและ โอ้โห อะไรจะข้าวเหนียวหมูปิ้ง อร่อยมากข้อนี้ ข้อนี้ทำได้ครับผมคิดแค่ชั่วโมงหนึ่งเท่านั้นเอง อ้าวต่อไปข้อที่ 9 14ลบด้วย 3จะเป็นกล้วยปิ้งจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งหรือเปล่า ยากไหม ไม่ยากง่ายๆ อ้าวข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ เอาละเอาละ บวกกัน3ครั้งเลย4บวกด้วย5บวกด้วย6เดี๋ยวคอยดูนะต่อไปจะเอาสัก5จำนวนดีไหม สู้ไหม <laughs> ดีมากเลยโอ้โหคุณครูชอบมากเลยใครที่สู้ไม่ถอยเนี่ย ตัวเองคิดเสียงดังจัง ได้คำตอบหรือยังคะ ไปดูเฉลยกันเลยนั่งตัวตรง ตามองจอทีวีข้อที่1 30บวกด้วย8คำตอบก็คือ38ข้อที่2 6บวกด้วย6ค่ะ12ข้อที่3 18บวกด้วย4 22ข้อที่4 70ลบด้วย5 65ข้อที่5 30ลบด้วย2 28ข้อที่6 50บวกด้วย30 80ข้อที่7 4บวกด้วย6โอ้ทำไมจะง่าย10ค่ะข้อที่8 3บวกด้วย6ก็คือ9นั่นเองข้อที่9 14ลบด้วย3 11ข้อที่10 4บวกด้วย5แล้วก็บวกด้วย6 15ปลายทางปลายทางรวมคะแนนเร็ว ใครได้10เต็ม10ข้อ อ๋อ10ข้อ100คะแนนเอาไปเลย ใครถูก9ข้อ90คะแนน8ข้อก็ได้80คะแนน7ข้อก็70 6ข้อก็60 5ข้อก็50ถ้า4ข้อล่ะ40ตกหรือเปล่า สอบตกอุ้ยไม่เอาดีกว่า
4ก็4คะแนน
อ้าว วันนี้เราจะเรียนการถึงเรื่องจำนวนนับไม่เกิน 10,000 เอาอีกแล้ว